เมื่อวานผมเอาต้นกล้าลงแปลง วันนี้เป็นยังไงบ้าง ไปดูพร้อมกันนะครับ สวัสดีนะครับทุกคน มีใครรอคลิปนี้อยู่หรือเปล่าครับ ก็อย่างที่แจ้งไปตอนหัวคลิปเลยนะครับ ว่าเมื่อวานนี้ผมเอาต้นกล้าลงแปลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต้นกล้าของเราเป็นยังไงบ้างมาดูกันเลยครับ ก็เท่าที่ดูด้วยตาเปล่านะครับ ต้นกล้าของเราก็สวยงามสมบูรณ์แข็งแรงดี แล้วก็ยังอยู่ครบทุกต้นนะครับ ไม่มีต้นไหนหลุดหายไปหรือว่าจมน้ำไปแล้วนะครับ ก็มองเห็นกันไหมเอ่ย ต้นกล้าลงแปลงใหม่ๆ มันก็จะเล็กๆ น่ารักน่ารักตะมุตะมิประมาณนี้นะครับ ส่วนขั้นตอนและวิธีการเป็นอย่างไรนั้น เรามาดูไปพร้อมๆกันเลยครับ ก็ย้อนหลังไปก่อนหน้านั้นหนึ่งวันนะครับ วันนี้ต้นกล้าของเราอายุครบ สิบสี่ วันแล้ว ได้ฤกษ์ลงแปลงแล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็มาเช็คดูต้นกล้าอีกทีหนึ่งนะครับ เช็คเป็นรอบที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย แล้วนะครับ เช็คอยู่นั่นแหละนะครับ เพื่อความมั่นใจ ก็ต้นกล้าก็ยังสวยงามแข็งแรงดี แล้วก็ดูท่าว่าจะพร้อมลงปลูกแล้วนะครับ รากของต้นกล้ารอบนี้ไม่มากเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกที่ผมทำก็คือเตรียมความพร้อมของโต๊ะปลูกที่เราจะปลูกจริงนะครับ ก็อย่างที่เห็นในคลิปนั้นผมกำลังเอาฝากล่องออกก่อนนะครับ เพื่อความสะดวกในการทำงาน ฝากล่องกับกล่องโฟมนี่เราล้างทำความสะอาดแล้วก็ตากแดดฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็เราก็พร้อมลงปลูกจริงและ ขั้นต่อไปให้เราจัดการขยับขยายให้มันอยู่กับที่กับทางนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพอเราใส่น้ำเนี่ยการโยกย้ายกล่องโฟมเนี่ยค่อนข้างจะทำได้ยากนะครับ เพราะว่าเอ่อมันมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะลงปลูกเราก็จะเตรียมความพร้อมแล้วก็กะระยะห่างของแต่ละกล่องให้ดีเลยนะครับ เมื่อมั่นใจว่าทุกอย่างเข้าที่เข้าทางได้ระยะห่างของกล่องเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งต่อไปที่ผมเตรียมที่เห็นแวบๆอยู่นั่นคือปุ๋ย A นะครับ ในมือที่ผมถืออยู่ตอนนี้ พอได้ปุ๋ยมาแล้วอย่างที่เห็นเลยผมเขย่านะครับ แล้วก็หลายๆคนไม่ทราบวิธีนี้นะครับ ว่าไซลิงตวงปุ๋ยนี้นอกจากจะใช้ดูดปุ๋ยแล้ว ยังใช้เทปุ๋ยลงไปแล้วก็ตวงแบบนี้ได้เลยนะครับ ง่ายๆ ปกติผมก็ทำอย่างนี้แหละครับ ผมว่ามันง่ายดีแล้วก็ไม่ต้อง ดึงเข้าดึงออกไซลิงตวงปุ๋ยของเรามันจะยางมันจะเสื่อมเร็วนะครับ ผมใช้วิธีนี้ก็สะดวกดี ก็ตวงไปอย่างนี้แหละนะครับ ให้ครบทุกกล่องของเรา ส่วนใหญ่แล้วปุ๋ย A นี่สีค่อนข้างเข้มนะครับ เป็นสีแดงๆ เอ่อ หลายๆคนไม่ค่อยลืมหรอกนะครับ ว่าใส่ไปหรือยัง ส่วนใหญ่ที่ลืมจะลืมปุ๋ย B มากกว่า เพราะว่าปุ๋ย B นี่พอใส่ลงไปแล้วสีน้ำปุ๋ยของเรามันไม่ได้ออกเป็นสีอื่นนะฮะ ก็หลายๆคนก็จะลืมว่า เอ๊ะ อันนี้เราใส่ปุ๋ย B ไปหรือยังเอ่ย อันนี้ต้องระวังนะครับ หลายๆคนแล้วแต่ว่ามีเทคนิคยังไงเลยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วปกติถ้าผมกลัวลืมผมก็ จะมีวิธีการลืมก็คือว่ากล่องไหนที่ผมผสมปุ๋ยครบแล้วเนี่ย ผมจะเอาถ้วยปลูกสีขาวๆนั่นแหละครับ หย่อนลงไปจะได้รู้ว่าเราปลูกเรียบร้อยแล้ว สำหรับเอ่อไซลิงตวงปุ๋ยที่ผมใช้เป็นขนาด หกสิบ ซีซี นะครับ ซึ่งเป็นขนาดที่ผมต้องการใส่ปุ๋ยลงไปพอดีเลย เพราะฉะนั้นอย่างที่เห็นผมก็จะตวงปุ๋ยลงไปหนึ่งหลอดเต็มๆอย่างนี้เลยนะครับ หลังจากที่เรามั่นใจว่าเราตวงปุ๋ยครบใส่ปุ๋ยครบแล้วนะครับ เราก็เติมน้ำ เอ่อสำหรับอัตราส่วนนี่จริงๆแล้วขึ้นอยู่กับว่าแต่ละท่านใช้ปุ๋ยของเจ้าไหนนะครับ ให้ถามเจ้าของหรือว่าคนขายปุ๋ยได้เลย เพราะว่าปุ๋ยแต่ละเจ้านั้นมีอัตราส่วนการใช้เนี่ย บางเจ้าไม่เท่ากันนะครับ อันนี้เพื่อความมั่นใจต้องถามคนขายปุ๋ยเนาะ แล้วก็เหมือนกับเมล็ดแหละครับ เราควรสั่งซื้อปุ๋ยจากฟาร์มหรือว่าคนที่เขาปลูกจริงนะครับ หรืออย่างน้อยที่สุดก็ขอให้รู้ที่มาที่ไปนะครับ ว่าปุ๋ยของเรานั้นมาจากไหนนะครับ กล่องที่ผมใช้นี่เป็นกล่องกุ้งนะครับ มันจะจุน้ำได้ประมาณ ยี่สิบ ลิตรนะครับ ถ้าใส่เต็มๆ แต่ว่าผมใส่น้ำโดยเว้นระยะขอบไว้ประมาณ หนึ่ง นิ้ว หนึ่ง นิ้วครึ่งนะครับ ก็จะจุน้ำจริงๆประมาณ สิบแปด ลิตรนะครับ แล้วผมก็เลยใส่ปุ๋ยลงไปอย่างละ หกสิบ ซีซี ง่ายๆนะครับ และถ้าสังเกตดีๆนี่ผมจะใส่ปุ๋ยก่อนน้ำนะครับ เพราะว่าการที่เราใส่น้ำหลังปุ๋ยเนี่ยมันเท่ากับว่าเราได้ทำการผสมกวนน้ำกวนปุ๋ยไปในตัวเลย ถ้าเราใส่น้ำไปก่อนค่อยมาใส่ปุ๋ย A เนี่ยเราจะต้องมาตักน้ำกวนน้ำใหม่นะครับ ให้ ปุ๋ยมันเข้ากับน้ำอะนะฮะ ผมก็เลยเลือกวิธีการให้ใส่ปุ๋ย A ลงไปก่อน จะใส่น้ำนะครับในรอบแรก ใส่น้ำไปก็มองกล้องแล้วก็ยิ้มให้กล้องไปบ้างนะครับ สลับกัน ที่จริงผมไม่เคยเห็นตัวเองตอนที่กำลังทำงานแบบนี้เลยนะครับ ไม่รู้มาก่อนเลยว่าตัวเองหน้าตาเคร่งเครียดขนาดนั้น ที่จริงคนอื่นไม่ต้องเครียดเหมือนผมนะครับ ก็สบายๆทำไปยิ้มไปก็ได้ อ้อ จริงๆแล้วปกติเนี่ยผมทำไปเปิดเพลงไปนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมเอามือถือมาอัดคลิปเนาะ ก็เลยไม่มีเพลงฟัง หน้าตาก็อาจจะดูเคร่งเครียดไปบ้าง ยังไงก็คนอื่นร่าเริงได้ตามปกตินะครับ ไม่ต้องเครียดเหมือนผมเนาะ เราใส่ปุ๋ยเท่ากันทุกกล่องนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะใส่น้ำเท่ากันทุกกล่องด้วยเหมือนกันนะครับ ก็ใส่ไปแล้วก็ฉีดน้ำไปใส่ไปใส่มาอย่างนี้นะครับ มันจะได้ทำการผสมปุ๋ยให้เข้ากันไปในตัว สรุปขั้นตอนนี้ง่ายๆให้เข้าใจสั้นๆเลยนะครับ ก็คือให้เราทำการคำนวณก่อนว่าเราจะใส่ปุ๋ยเท่าไหร่ใส่น้ำเท่าไหร่นะครับ จากนั้นให้ใส่ปุ๋ย A ลงไปก่อนนะครับ แล้วก็เติมน้ำลงให้ได้ปริมาณเท่าที่เราต้องการนะครับ ก็ให้เติมน้ำเรื่อยๆนะครับ ทำไปเรื่อยๆ ใจเย็นๆ ไม่ต้องรีบ จนกระทั่งครบทุกกล่องนะครับ เสร็จออกมาหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ที่เห็นอยู่นี่คือน้ำเปล่าที่เราผสมปุ๋ย A แล้วเรียบร้อย แล้วก็ได้ทำการเว้นระยะขอบไปแล้วด้วยนะครับ ประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า นิ้วเนาะ ก็ หลายๆคนทราบนะครับว่าเราต้องเว้นไว้ให้ รากเนี่ยมีพื้นที่สัมผัสอากาศบ้าง แต่ถามว่าไม่เว้นได้ไหม ส่วนตัวผมขอตอบว่าได้นะครับ ผมเคยปลูกในกะละมังแล้วเอาแผ่นโฟมไปลอยโดยที่ไม่มีช่องว่างอากาศแบบนี้ก็โตดีเหมือนกัน หลังจากนั้นให้เราพักน้ำผสมปุ๋ย A ไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็ที่เห็นมุมถืออยู่นี่คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่นอกเหนือจากปุ๋ย A และปุ๋ย B จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็คือสิ่งที่ผมใช้เนาะ ก็ขั้นตอนวิธีการใช้แล้วก็ปริมาณก็เหมือนกับปุ๋ยเลยนะครับ เมื่อกี้ผมใส่ปุ๋ย A ลงไป หกสิบ ซีซี ต่อน้ำ สิบแปด ลิตร ตอนนี้ผมก็กำลังใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง หกสิบ ซีซี เหมือนกัน นะครับ ก็ตวงแบบนี้เลยง่ายๆ ใส่ลงไปให้ครบ เอาเป็นว่าทำยังไงก็ได้นะครับ ให้เรามั่นใจว่าลังไหนใส่แล้วลังไหนยังไม่ใส่นะครับ อย่าสับสน ก็ จะมีวิธีการป้องกันหรือว่าตรวจเช็คอย่างไรไม่ให้ลืมนั้นก็อันนี้สุดแท้แต่วิธีของแต่ละคนเลยนะครับ แล้วก็เตือนกันอีกครั้งนะครับว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนั้นค่อนข้างจะมีกลิ่นแรง เวลาใช้ก็ระวังด้วยนะครับ หลายๆคนอาจจะไม่ชินกับกลิ่นของมันเท่าไหร่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่หาซื้อได้ไม่ยากนะครับ แล้วก็ทำเองได้ง่ายๆด้วย ใครใคร่ทำสะดวกทำก็ ทำเลยนะครับ มันกลับมาอีกแล้วนะครับกับตูดขวดน้ำพันปีของเรานะครับ วันนี้ก็ได้กลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ทวนอีกครั้งนะครับ ตอนนี้ผมใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปแล้วนะครับ หลังจากที่ใส่ปุ๋ย A ไปก่อนหน้านี้แล้วก็พักน้ำอยู่ครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ทำการกวนน้ำปุ๋ยให้เข้ากันนะครับ แล้วก็สีของน้ำปุ๋ยที่เราได้มาตอนนี้ก็จะสีประมาณนี้เลยนะครับ อย่างที่เห็นเลย ถึงแม้สีสันจะดูน่าทานแต่ว่าทานไม่ได้นะครับ หลายๆคนทราบนะครับว่าทานไม่ได้เนาะ ขั้นตอนนี้ให้เรากวนน้ำปุ๋ยให้เข้ากันนะครับ ใจเย็นๆไม่ต้องรีบนะครับ กวนไปก็ร่ายมนต์ไปนะครับว่าจงเข้ากันจงเข้ากันนะครับ ถ้าเราทำไม่ดีขั้นตอนนี้ปุ๋ยตกตะกอนเอ่อผักของเราเอาสารอาหารไปใช้ไม่ได้ จะถือว่าไร้ประโยชน์เลยนะครับ เสียเวลาเปล่าๆ เพราะฉะนั้นก็ใจเย็นๆแล้วก็ค่อยๆกวนปุ๋ยให้เข้ากันไปไม่ต้องรีบนะครับ หลังจากที่เราใส่ปุ๋ย A แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปแล้วนะครับ <laughs> ทำหน้าเป็นเลนทำไม ก็อย่างสุดท้ายที่เราต้องใส่นะครับ ก็คือปุ๋ย B อันนี้ลืมไม่ได้นะครับ ปุ๋ย A เป็นธาตุอาหารหลัก ส่วนปุ๋ย B นี่เป็นธาตุอาหารเสริมนะครับ ถือว่ามีความสำคัญทั้งสองตัวนะครับ จะลืมตัวใดตัวหนึ่งไปไม่ได้นะครับ ขั้นตอนนี้ให้มั่นใจนะครับว่าใส่ครบทุกกล่องแล้ว เนื่องจากว่าใส่ปุ๋ย B ลงไปแล้วสีของน้ำปุ๋ยมันไม่เปลี่ยนนะครับ เอ่อถ้าเราทำไปหันไปทางอื่นแป๊บเดียวลืมนะครับว่าลังไหนใส่แล้วลังไหนยังไม่ใส่ หลายๆครั้ง ผมเทน้ำทิ้งผสมปุ๋ยใหม่นะครับ เอาเป็นว่าขั้นตอนนี้ใจเย็นๆค่อยๆทำมีสตินะครับทำไปเรื่อยๆแล้วก็ที่สำคัญไม่ต้องทำหน้าเครียดเหมือนผมนะครับที่ผมเครียดเพราะผมไม่มีเพลงฟังเนาะวันนี้เนาะปกติผมจะเปิดเพลงฟังไปด้วย แล้วก็เหมือนเดิมนะครับหลังจากนั้นก็ให้เราใช้ตูดขวดน้ำพันปีของเราเนี่ยทำการกวนน้ำปุ๋ยให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นผมจะเอาฝากล่องโฟมของเรามาเรียงครับ ก็อย่างที่เห็นอยู่นี่ผมเรียงโดยปิดไว้เป็นกล่องๆอย่างนี้นะครับแต่ว่าไม่ได้ปิดให้เรียบร้อยเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่ต้นกล้าลงไปแล้วผมจะตรวจเช็คเอ่อความยาวของรากดูก่อนนะครับว่ามันถึงน้ำดีหรือเปล่าหรือว่ายังไงเพราะฉะนั้นผมจะแค่วางไว้เฉยๆนะครับไม่ได้ปิดลงไปให้เรียบร้อย จากนั้นก็ได้เวลาของต้นกล้าแล้วนะครับให้ยกมา อ่าหกสักนิดสบายใจแล้วนะครับถ้าไม่หกนี่ก็คือไม่โอเค หลังจากนั้นผมจะเตรียมภาชนะเปล่าอีกใบหนึ่งนะครับ โดยที่ภาชนะอีกใบหนึ่งที่ผมจะเติมน้ำเตรียมไว้นะครับ เป็นน้ำเปล่าๆไม่มีอะไรผสมเลยนะครับ และสิ่งที่ผมเตรียมหลังจากนั้นก็คือถ้วยปลูกนะครับ เอ่อ ส่วนตัวแล้วผมใช้ถ้วยปลูกสีขาวแบบนี้นะครับ หลายๆคนก็น่าจะใช้เหมือนๆกันเนาะ ฟองน้ำที่ผมใช้นี่เป็นฟองน้ำแบบมีขอบอะนะครับ ก่อนจะทำการย้ายต้นกล้าลงปลูกในแปลงปลูกของเราเนี่ย ก็ผมก็จะดึงขอบออกก่อนเลยนะครับ แบบนี้ ขอบที่ดึงออกมานี่ที่จริงมีประโยชน์นะครับ อย่าเพิ่งทิ้ง เวลาที่เราทำงานเสร็จแล้วเนี่ย ผมจะเอาภาชนะเพาะไอ้สีน้ำเงินที่เห็นอยู่เนี่ยครับไปล้าง ผมก็ใช้ฟองน้ำนี่แหละครับที่ดึงออกมาเนี่ยไปขัดทำความสะอาด ก็มีประโยชน์ดีเหมือนกันนะครับ และนี่คือหน้าตาของต้นกล้าของเราในรอบนี้นะครับ ที่จริงรอบที่แล้วสวยกว่านี้ แต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีแดดได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ต้นกล้าดูสมบูรณ์แข็งแรงแล้วก็รากขาวยาวสะอาดดี จากนั้นให้ทุกคนนะครับ เอาต้นกล้าของเราเนี่ยใส่ลงไปในถ้วยนะครับ แต่ว่าปกติแล้วผมใส่จากด้านล่างขึ้นมาด้านบนอย่างนี้นะครับมือใหม่ที่ทำอาจจะงงๆหน่อยแล้วก็ไม่ชิน ยังไงก็ต้องฝึกนะครับ ก็เหมือนกับหลายๆเรื่องนั่นแหละครับ ทำครั้งแรกอาจจะตื่นเต้นบ้างแล้วก็ไม่ชิน ฝึกบ่อยๆเดี๋ยวก็เก่งครับ ตอนที่เราดึงต้นกล้าออกมานี่ รากอาจจะไปพันติดนู่นติดนี่ก็ให้จุ่มไปในน้ำเปล่าแบบนี้นะครับ จะได้ทำงานง่ายๆสะดวกๆ ดูกันอีกสักครั้งนะครับ หน้าตาของต้นกล้าของเรารอบนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนที่เราเพาะนี่ต้นกล้าแถวเดียวกันเป็นผักชนิดเดียวกันนะครับ เวลาเราลงปลูกเนี่ยในกล่องเดียวกันผมก็แนะนำให้เป็นผักชนิดเดียวกันด้วยเหมือนกัน สำหรับต้นไหนที่ดึงออกมาแล้วไม่มีรากพิการหรือใดๆไม่ถูกใจอย่างนี้นะครับ ก็ ให้ลอยเท้งเต้งอย่างนี้พักไว้ก่อนนะครับ ถือว่าเป็นตัวเลือกของเรา ผมปลูกนี่สิบกล่องกล่องละแปดหลุม ผมต้องใช้ต้นกล้าทั้งหมดแปดสิบต้นนะครับ ฟองน้ำหนึ่งแผ่นนี้มีเก้าสิบหกช่องนะครับ เพราะฉะนั้นผมมีโอกาสที่จะทำต้นกล้าเสีย ได้แค่อย่างมากที่สุดก็คือสิบหกต้นนะครับ ขั้นตอนนี้ค่อยๆทำนะครับ ค่อยๆทำค่อยๆเลือก ก็ดูทรงดูใบแล้วก็ดูรากกันนะครับ จะเล่นมุกดูใบเป็นประเทศก็ ก็ไม่เล่นข้ามไปดีกว่า เอาเป็นว่าต้นไหนถูกใจก็ให้ใส่ถ้วยปลูกแล้วก็เอาลงกล่องได้เลย ส่วนต้นไหนที่ยังไม่ถูกใจนั้นก็ให้ลอยไว้ในน้ำเปล่านะครับ เป็นตัวเลือกของเรา สำหรับวิธีการเอาต้นกล้าลงถ้วยปลูกของเราก็ดูกันชัดๆอีกสักครั้งนะครับ วิธีนี้ไม่ยากนะครับ แต่ว่ามือใหม่อาจจะเกรงๆหน่อยแล้วก็ไม่ถนัด ยังไงก็ค่อยๆฝึกนะครับ ทำหลายๆครั้งก็จะง่ายเองแหละมั้ง เวลาใส่ลงไปแล้วนี่ให้ตรวจดูให้มั่นใจนะครับว่าใบของเราไม่ได้พับหรือว่าหักงออยู่นะครับ ไม่งั้นก็อันตรายต้นกล้าอาจได้รับความเสียหายได้นะครับ แล้วก็เจริญเติบโตได้ยากนะครับ ขั้นตอนนี้ถ้าใครมีผู้ช่วยก็น่าอิจฉานะครับ แต่ว่าถ้าทำคนเดียวก็ เรื่อยๆสบายใจดีนะครับ ได้อยู่กับตัวเองซะบ้าง ขั้นตอนนี้ระหว่างที่เราลงต้นกล้านะครับ ก็ให้ทำการชื่นชมต้นกล้าไปด้วยนะครับ เป็นการให้กำลังใจต้นกล้าว่าต้นกล้าสวยมากเลย โอ้โห สมบูรณ์แข็งแรงดีจัง โตเร็วๆนะ ขอให้ปลอดภัย อะไรก็ว่าไปนะครับ ใครมีเสียงสองเสียงสาม เสียงเจ็ดเสียงแปด ก็เอามาใช้ขั้นตอนนี้ได้เลยนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ เหนื่อยก็พัก แต่ว่าอย่าพักนานนะครับ เดี๋ยวจะมืดซะก่อน ตอนผมทำนี่ผมทำประมาณห้าโมงเย็นนะครับ แดดร่มลมตกกำลังดี ไม่ร้อนมาก ผมลงต้นกล้าเสร็จฟ้าก็มืดพอดีนะครับ ขั้นตอนต่อไปที่ผมทำนี่สำคัญมากๆเลยนะครับ ให้ทำการแง้มฝากล่องดูนะครับว่าต้นกล้าของเรานั้นรากยาวถึงน้ำนะครับ แล้วก็ไม่มีต้นไหนที่เรามือหนักไปทำให้ต้นกล้าของเรานั้นลอยหลุดลงไปในน้ำนะครับ ก็ทำการตรวจเช็คแบบนี้ทุกกล่องนะครับ ก่อนจะปิดฝาให้เรียบร้อย เสร็จออกมาหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าจะมองเห็นกันหรือเปล่า ก็ครั้งที่ หนึ่งพันสองร้อย ครับ ให้ทำการตรวจเช็คให้มั่นใจจริงๆอีกสักรอบหนึ่งนะครับ แต่ว่าอย่างที่เห็นตอนหัวคลิปนะครับ ว่าวันรุ่งขึ้นนั้นผมมาเช็คดูแล้วเรียบร้อยดี ก็แสดงว่าคืนนี้ที่ผมทำไปนั้นเรียบร้อยสวยงามดีนะครับ ทุกต้นตอนเช้าก็ยังอยู่รอดปลอดภัย แล้วก็ดูปกติแข็งแรงดี ระยะเวลาทั้งหมดตั้งแต่เราเริ่มเพาะเมล็ดจนกระทั่งเก็บเกี่ยวนี่ประมาณ สี่สิบห้า วันนะครับ ตอนนี้ผ่านไปหนึ่งในสามแล้ว ถ้าที่ผ่านมาเราทำได้ดี ผมว่าที่เหลือก็สบายแล้วครับ สิ่งที่ผมทำหลังจากนี้ก็คือการรดน้ำนะครับ ส่วนถ้าน้ำในกล่องลด ผมจะเติมแค่น้ำเปล่า ไม่ได้เติมปุ๋ยแล้วนะครับ ขั้นตอนและวิธีการทั้งหมดที่ผมทำก็มีประมาณนี้นะครับ ท่านไหนสงสัยมีข้อข้องใจหรือว่าอยากแลกเปลี่ยนประสบการณ์ พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ สุดท้ายนี้ผมขอทุกคนแข็งแรง แข็งแรงเหมือนผักที่ผมปลูกนะครับ จนกว่าจะพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ